ค่ะ วันนี้ผ้าปาเต๊ะมีลายมาใหม่นะคะ ลายนี้ลายกิเมโนเป็นแบบไม่เย็บค่ะ สามารถนำไปตัด เป็นผ้าถุงเสื้อปูโต๊ะหรือว่าเป็นเดรสเป็นขาสั้นได้เลยนะคะ มีลายสวยๆมาใหม่ เดี๋ยวพามาชมลายค่ะ อันนี้โทนชมพู เนี่ยค่ะโทนชมพูอ่อนชมพูเข้ม อันนี้ม่วง ม่วงนะคะ ชมพูออกม่วง มีฟ้า มีสีฟ้า ฟ้าอ่อน ฟ้ากลางเข้ม สีครีม อันนี้เหมือนกันสองผืนค่ะ เหมือนกันสองผืนเวลาที่เราไปตัด ถ้าเราตัดเสื้อก็จะหนึ่งชิ้น ตัดกางเกงก็หนึ่งชิ้น หรือว่านำไปตัดถุงสำเร็จก็หนึ่งชิ้นค่ะ ใช้พันเป็นผ้าพันเลยก็ได้ค่ะ พันเวลาเราเดินเป็นเดรสได้ เนี่ยค่ะ ลายสวยๆ ราคาไม่แพงนะคะ สีไม่ตก เป็นผ้าคอตตอน 100% ผ้าปาเต๊ะเป็นผ้าจากอินโดค่ะ ลายลวดลายสีจะสวย ไม่ซ้ำนะคะ จะมีความเป็นเอกลักษณ์ เวลาตัดแล้วใส่ก็จะไม่ซ้ำ เวลาที่เราเดินไปเราจะไม่ซ้ำกับคนอื่นนะคะ มันจะมีสไตล์ที่เป็นของเราเอง เนี่ยค่ะ ลายเก๋ไก๋ นะคะ สนใจแวะมาดูนะคะ หรือทักมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ